ลงมาทำไม มีเงาด้วยเหรอ
มาเลือกซื้อได้เลยที่โรบินสันบุรีรัมย์ 15-18 พฤษภาคมนี้
ไปไหน ไปไหนไปไหม
มาแล้วมาแล้วทุเรียนจันทบุรีมาแล้ว เชิญพบกับงานมหกรรมทุเรียนหมอนทองจากศูนย์จังหวัดจันทบุรี
นี่ไม่มีเขียนได้ไง
มีให้เลือกมากกว่า 50 ตันเดินเลือกเองอย่างสบายๆที่โรบินสันบุรีรัมย์พบกันที่ลานจอดรถหน้าห้างโรบินสันบุรีรัมย์
อ๋อ ร้อย ไม่ใช่มั้ง
15-18 พฤษภาคม 2568 นี้เท่านั้น
เป็นชะนีอ่ะ
ใครมาก่อนได้ก่อนใครมาก่อนได้เปรียบได้เลือกลูกสวยๆก่อนใครได้ก่อนเพื่อน
อะไรอ่ะ มัน
ด่วน
มันเป็นชะนีอ่ะ
วันที่ 15-18 พฤษภาคมนี้ที่โรบินสันบุรีรัมย์ โลละ 99 บาทมีให้ตลอดงาน
สีไข่
โลละ 129 บาทมีให้ไม่อั้น
นกกระจิบ
โลละ 139 บาทมีให้ไม่อั้น เริ่มขายตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 20 นาฬิการับประกันเนื้อทุกลูกเน่าหนอนอ่อนขาว
สีไข่นกกระจิบ กระดุม กระดุมนี่ลูกสวยจังวะ
รับเคลมให้ฟรีๆย้ำนะครับเรารับประกันเนื้อทุกลูกเน่าหนอนอ่อนขาว
หมอนทอง อะไรมั่ง
รับเคลมให้ฟรีๆมาเลือกซื้อได้เลยที่โรบินสันบุรีรัมย์
เอาลูกนั้นนะ
หนูถ้ามันจะแบบ
15-18 พฤษภาคมนี้
มันจะสุกไหมอ่ะ
กรอบนอกนุ่มใน
เท่านั้น
จริงเหรอ
อืม
พี่นาว่ามันจะสุกไหม
ไม่รู้อ่ะ ฮะ อันนี้ทำไม139 บาทวะ
เป็นของจัน
มาแล้วมาแล้วทุเรียนจันทบุรีมาแล้ว
ไอที่จันน่ะ
เชิญพบกับงานมหกรรมทุเรียนหมอนทองจากศูนย์จังหวัดจันทบุรี
โอ้โหซุปเปอร์ดูฐานแม่ง
มีให้เลือกมากกว่า
แดงยังครึ่งเลย
50 ตันเดินเลือกเองอย่างสบายๆที่โรบินสันบุรีรัมย์
ลูกแบบนี้ไหมอ่ะ
ลูกเล็กเนี่ย
พบกันที่ลานจอดรถหน้าห้าง
ไหม
เอออันนี้ภูสวย
โรบินสันบุรีรัมย์ 15-18 พฤษภาคม 2568 นี้เท่านั้น
เอาเรื่องก่อนไหน
ใครมาก่อนได้ก่อนใครมาก่อนได้เปรียบได้เลือกลูกสวยๆก่อนใคร
พี่นาย
ใช่
พี่นายเลือกเอา
ได้ก่อนเพื่อน
น่าจะโลแบบนิดๆนะเนาะ
15-18 พฤษภาคมนี้ที่โรบินสันบุรีรัมย์
อันไหน
จะเอา
โลละ
129 บาทไหม VIP อ่ะ
บาทมีให้ตลอดงาน
กล้าซื้อไหม
โลละ
ฮะ
กล้าซื้อลูกใหญ่มันไหม
มีให้ไม่อั้น
เออว่ะ
โลละ
แต่ทำไม
129 บาทนะ
อันนี้มันทำไม
มีให้ไม่อั้น
139วะนี่ไงภูใหญ่มาก
เริ่มขายตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 20 นาฬิการับประกัน
พี่นายถ่าย
ใหญ่ข้างนึงอะไรตรงไหน
เนื้อทุกลูกเน่าหนอนอ่อนขาวรับเคลมให้ฟรี
ใช่ อันนี้ก็ใหญ่นะเนี่ยพี่นาย
เรารับประกันเนื้อทุกลูกเน่าหมอนอ่อนขาวรับเคลมให้ฟรีๆมาเลือกซื้อได้เลยที่
ได้แต่อย่างนี้เนาะ
ไม่มีคนไปดูแต่
โรบินสันบุรีรัมย์
ไอ้นั่นจังวะ
เออมันคืออะไรไปดูก่อน
15-18 พฤษภาคมนี้
อันนี้ก็ภูใหญ่นะพี่นาย
เจ๊ขวัญใจเหรอ
แต่ว่าอันนี้ก็ใหญ่นะพี่นาย
มาแล้วมาแล้วทุเรียนจันทบุรีมาแล้ว เชิญพบกับงานมหกรรมทุเรียนหมอนทองกับสวนทุเรียนจันทบุรีมีให้เลือกมากกว่า 50 พันเดินเลือกเองอย่างสบายๆที่โรบินสันบุรีรัมย์พบกันที่
นี่ 129อ่ะกล้าซื้อไหม
มัน
ลานจอดรถหน้าห้างโรบินสัน
129 มันแข็งนะพี่นาย
เปลือกใหญ่นะเปลือกหนานะ
บุรีรัมย์ 15-18 พฤษภาคม 2568 นี้เท่านั้น
มันต้อง
อ่อน
ต้องให้เขาเคาะให้เนาะ
อ่อนทุเรียน
จะเอานี่จริงเหรอ
ลูกสวยๆอ่อนขาวต้องเชิญ
ไม่เอาไอ้ 99 ทำไมไม่เอา99วะ
ชะนีเหรอ
วันที่ 15-18 พฤษภาคม
เอาชะนีเหรอ
ไม่รู้
นี้
ก็มันถูกดีเนาะมันอร่อยไหมล่ะเอา
โรบินสันบุรีรัมย์ โลละ 99 บาทมีให้ตลอดงานโลละ 129 บาทมีให้ประกันโลละ 139
ได้เยอะแต่
นี่สวย
บาท
มันจะจืดไหม
มีให้ไม่อั้น
นี่
สวยแต่ว่า
เริ่มขายตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง
ไม่น่าเป็น
20 นาฬิกา
อันเนี้ย นี่อันเนี้ยสวย
รับประกันเนื้อทุกลูกเน่าหมอนอ่อนขาวรับ
ลูกละพันนะเนี่ย
อันอย่างนี้เหรอ
เคลมให้ฟรีๆ
ลูกละพันเออเนี่ยได้สวย นี่
เรารับประกันเนื้อทุกลูกเน่าหมอนอ่อนขาวรับเคลมให้ฟรีๆมาเลือกซื้อได้เลยที่โรบินสันบุรีรัมย์
อยากได้เปียกมันเอบางอ่ะไม่อยากได้เปียกแบบหนา
15-18 พฤษภาคมนี้เท่านั้น
คนเยอะจัง พอแล้วมั้งเนาะ เขาขายแล้ว
ทำไงอ่ะเอาอันไหน เราไปดูไอ้ตรงนั้น ตรงนั้นไหม
มาแล้วมาแล้วทุเรียนจันทบุรี
ไป ดูกรอบนอกนุ่มในก่อน
ไหน
เชิญพบกับงานมหกรรมทุเรียนหมอนทองกับสวนทุเรียนจันทบุรี
ทำไมต้องให้เขาฟ้องให้อ่ะพี่นาย
มีให้เลือกมากกว่า
ไป เราไม่รู้ไง
50 ตันเดินเลือกเองอย่างสบายๆที่โรบินสันบุรีรัมย์
เอาฟูแบบนี้ไม่เอาหรอก
50-50เพราะว่าอาจจะมีความเสี่ยงที่ว่าแกะแล้วลูกค้าอาจจะไม่เอาแล้วก็
เดินดูก่อนว่า
เอาลูกนี้ไหมพี่นายมันเหมือนแบบ
มันยังไม่สุก
พี่นายจะว่าลูกนี้ได้ไหม
ไม่น่าสุก
ถูกไหม
ไม่
อันนี้นะพี่นายสุกไหม
นี่นั่นภูใหญ่
นี่อันนี้ก็ภูใหญ่ อันนี้น่ะพี่นายจะลองดูอันนี้ก่อน
อันเดียวเหรอ
ใหญ่นะเนาะ มันถึงกิโลไหมอ่ะเท่าไหร่นะกิโลละ39
139 บาท
อืม
39 บาทได้ไง
ไม่แต่ก็ดีนะภูมันใหญ่นั่นน่ะพี่นาย เอาเลือกเอาดีๆก่อนเอาไหม เอาไหม
ตามมือเฉย เลย
เอาไหม
ยัง